แมตช์เขียวเหลือง1แต้มในบ้านรู้สึกอะไรบ้างครับ
ก็โอเคครับโอเคครับเด็กก็เล่นเต็มที่แล้วครับเต็มที่แล้วพอดีมันมีผลกับที่เดินทางไปกระบี่ด้วยนะครับก็ทำให้มีผลในการเตรียมทีม2วัน3วันเด็กก็ฟื้นไม่ค่อยจะทันแต่สุดยอดครับเด็กทุกคนก็ไหวใจเกินร้อยสามารถเล่นไปตามเป้าที่เราวางไว้ได้ครับได้หนึ่งแต้มก็ถือว่าโอเคเลยครับ
หลังจากนี้แหละครับทีม มีการวางนโยบายยังไงบ้างครับแล้วก็การเจอกับแมตช์หน้า
ก็กับสงขลาก็ถือว่าเป็นงานหนักเหมือนกันแล้วก็เล่นนอกบ้านด้วยแต่เราก็มีชุดอีกชุดหนึ่งนะครับที่เตรียมมาไว้แล้วด้วยนะครับก็คิดว่าคงจะสามารถที่จะทำให้ชาวนรา ทุกคนนั้นไม่ผิดหวังอีกสักครั้งหนึ่งครับผม
ฝากอะไรกับแฟนบอลหน่อยครับกับเกมนี้
ก็ลูกหลานของท่านทุกคนนะฮะเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของนราธิวาสล้วนๆนะครับเราไม่มีต่างชาติเลยนะครับเราสู้ด้วยหัวใจและก็เด็กท้องถิ่นทั้งหมดเลยซึ่งเล่นได้ระดับนี้ก็ถือว่า เป็นหน้าที่เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของชาวที่ว่าโปรดให้กำลังใจเขาแล้วก็สนับสนุนลูกหลานของเราต่อไปเถอะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ